นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผิดกับครอบครัว
อยากบอกอะไร
ครับผมก็จะเอาเวลาที่ผมได้พักตรงนี้ หรือหยุดไปให้ครอบครัว
อืม
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
เออบอกลูกสาวกับภรรยาหน่อยครับอ่า
<laughs> เออ เออ
น้องหมีเกียว
เดี๋ยวนะ พอพูดชื่อมีเกียวแล้ว <laughs> มันทรงตัวลำบากที่หายเลยป่ะ มีเกียวลูก วันนี้ป้าปาไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป้าปาทำไหมนะ แต่ สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป้าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป้าป๊าทำการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยาก ที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า และถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูกขอบคุณครับ
ทำต่อไปเถอะ กูอยากจะให้กำลังใจคุณกันไม่อยากให้หยุดทำ อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนไม่ดี อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนที่ไม่เคยทำประโยชน์หรือช่วยเหลือใครเลยเพื่อสังคมอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจทำไปเถอะ ยิ่งไม่ทำคนจะยิ่งรู้สึกว่า อ้าวแสดงว่าทำจริงเหรอหยุดการกระทำ ทำต่อไปเถอะ และอีกอย่างหนึ่งคุณกันเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนที่จะลุกขึ้นมาทำดี เราใช้ image หรือภาพลักษณ์แห่งการทำความดีเพื่อเรียกคนดีกลับคืนสู่สังคม ทำไปเถอะ อย่ามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกูใครด่ากูขนาดไหนใครจะฟ้องร้องกูขนาดไหนกูก็จะสอนธรรมะ มันพยายามจะไม่ให้กูพูดทำขนาดไหนกูก็จะพูด กูไม่สนใจอ่ะ ก็กูทำดีอ่ะ แล้วความจริงตอนนั้นก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ขนาดกูโดนขนาดนั้นกลับกลายเป็นมีคนมาเชิญกูฉ่ำเลย จนกูทำงานจนแบบแทบจะร่างกายแทบจะทรุดโทรม